การยกระดับการศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา หรือ Education Sandbox เป็นหนึ่งในนโยบายเก้าดี ด้านมิติการเรียนรู้ ตามนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อให้สถานศึกษานำร่องเลือกใช้ได้อย่างหลากหลายในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รวมถึงการออกแบบกระบวนการสอนที่เกิดจากนวัตกรของโรงเรียน และการประยุกต์ใช้นวัตกรรมการศึกษาสำหรับต่อยอดการจัดการศึกษา ซึ่งจะช่วยให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ที่เหมาะสมตามวัย แม้จะเข้ารับการศึกษาช้ากว่าเพื่อนๆในห้องเรียน แต่ทว่า สมบาฮาดูยังมีเพื่อนคณะครูที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง และช่วยเติมเต็มความรู้อย่างใกล้ชิด ทำให้น้องสามารถปรับตัวเข้ากับห้องเรียนแบบ Active Learning ที่มีกิจกรรมอย่างหลากหลาย
ครับแรกๆผมก็ไม่เข้าใจอะไรครับ คือเหมือนศูนย์เลยครับ ไม่รู้พูดอะไรไม่ได้เขียนอะไรไม่ได้ แต่คุณครูเขาสอนอย่างดีครับ เข้มข้นมากครับ ผมก็ได้สามารถผมก็เลยสามารถสื่อสารได้เขียนอ่านได้ครับ
ด้วยเชื้อชาติและสัญชาติที่ต่างออกไป ทำให้ผู้ปกครองจำนวนไม่น้อย ซึ่งประกอบอาชีพในภาคแรงงาน ต่างไม่กล้าส่งบุตรหลานเข้าเรียนหนังสือในสถานศึกษาของรัฐ ที่มีค่าใช้จ่ายถูกกว่าการเรียนหลักสูตรอินเตอร์ได้ การไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ ไม่มีสัญชาติไทย ทำให้เด็กกลุ่มนี้อาจไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน หลายคนถูกผลักออกจากระบบการศึกษา ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดที่จะติดตัวพวกเขาไปจนเติบใหญ่
จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังคือทุกคนต้องได้รับการเรียนรู้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ลดความเหลื่อมล้ำให้ความเสมอภาคทางการเรียน และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้ อย่างที่กทมของเรากำลังดำเนินการอยู่นะตอนนี้ครับ เราก็ใช้หลักสูตรไทยของเรานี่แหละครับ หลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่แหละนะครับ สอนแต่ว่าเรามีสื่อเทคโนโลยีสำคัญที่ทางกรุงเทพมหานครให้การสนับสนุน คุณครูเราก็เปิดโอกาสให้เขาได้ใช้เต็มที่ ในไม่ว่าจะเป็นช่วงหลังเลิกเรียนนะครับ หรือว่าเป็น Saturday School วันเสาร์ เราก็จะได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิ Brother หลุย Channel นะครับ จากอัสสัมชัญ เขาก็ยินดีส่งคุณครูเข้ามาสอนพิเศษให้เราในวันเสาร์ แต่ก่อนที่จะมีการ Open Class เรามีการคุยแผนจัดการเรียนรู้กันก่อนว่าแผน A ที่คุณครูวางแผนเป็นอย่างไร ก็คุณครูคู่บัดดี้มาช่วยนำเสนอ ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศมาดูแล้วเหมาะสมกับเด็กเราไหม
จากยุทธศาสตร์ของผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่มีเป้าหมายลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ป้องกันนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงช่วยให้เยาวชนมีทางเลือกทางการศึกษามากขึ้น ทั้งหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรทักษะเพื่อประกอบอาชีพ ได้ช่วยให้ผู้ปกครองมั่นใจ สามารถส่งบุตรหลานที่กำลังหลุดออกจากระบบการศึกษาเข้ามาศึกษาต่อได้ตามความต้องการมากขึ้น ด้วยการสนับสนุนด้านงบประมาณ ช่วยน้องๆให้ได้เรียนฟรี ได้รับเครื่องแบบฟรี และอาหารที่เหมาะแก่โภชนาการสมวัยอย่างมีคุณภาพ พร้อมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยหลักสูตรอันหลากหลาย อาทิ ห้องเรียนหลากสัญชาติ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เกมออกกำลังกาย และกีฬาเสริมพัฒนาการ รวมถึงได้จัดการสอนแบบสตรีมมิ่ง โดยครูผู้สอนในสาขาวิชาต่างๆ มาช่วยสอนออนไลน์ ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
In the future, I think his future is very bright. He is very, very sincere and very hardworking. And now he start working also. And if he want to study more, I can help as much as possible. Whatever I can do, I will do for their family.
International school पढेको भए पैसा लाग्छ, यो school पढ पढेर पैसा लागेन, सबै थोक राम्रो छ। के भन्नु, त्यही त।
เด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียนหนังสือ แม้จะไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์ก็ตาม นี่คือหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของกรุงเทพมหานคร ที่จะยกระดับเยาวชนกทมให้เข้าถึงโอกาสได้อย่างเท่าเทียม และขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ด้วยการพัฒนาคนไปพร้อมๆกัน